Retreat! Enemy ultimate. Retreat! I'm coming to help! Retreat!
เอาละครับผมวันนี้อยู่กับ DomTOOD Channel นะครับ ขอโทษที่หายห่างหายห่างเหินกันไปนานแล้วนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะ ตอนนี้เจอเป็นทาชิออฟนะครับ เขากำลังมานะ เขาไปดูแดงให้เพื่อนนะครับ ตีนกได้เลยนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งของนำยิ่งได้เปรียบนะ เพื่อนบอกป่าเขาจบบนนะ โอ้โห ย้อนจัดวิบผมไปแล้วว่ะ เอ้ย ทาชิมา เอาได้นะ เอาดิ มาดิ เจ็บเจ็บ มีถึงตายนะ มีสิทธิ์ถึงตายนะ มาดิ โอ้โห ไม่ตาย แต่แต่เขามือลั่น execute เลยนะ ลนลนจัด ไอ้ป่าเขาจบบนครับ ถ้าเขาไม่ไปเคลียร์คลิป ต้องถอยแล้วนะ ป่าเขาน่าจะมาบนนะครับ ออก เนี่ยเขาเริ่มเดินแบบเดินห้าแล้วนะ ป่าเขาน่าจะแอบสักที่แล้ว ผมว่าน่าจะอยู่พุ่มหลังหินนี้นะ เดี๋ยวโคตรห้าวเลย แต่ผมมีอันเตือนนะ เสียวอะ ลอง อ่า เช็คดูก่อนนะ ไม่มี ใส่เลยนะ โอ้โห ไม่โดน โอ้โห นี่ไง ไม่มี เรียบร้อยดิ โดนไหม โอ้โห เรียบร้อย ไม่น่าเลย เอาใหม่ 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 เมื่อกี้โดนหลอก เอาจริงละ อ๋อ หยุดนิ่งเฉย ไปฟาร์มเอาของก่อนนะ เพิ่งตายไป มาดิ เช็คคลิปก่อนนะ ใจเย็นนะ มาดิ สกิดสกิดต่อมไปก่อนนะ มาดิ ใส่เลยนะครับ ใส่ครบชุด โอ้โห แพนด้ามาอีกแล้ว ยังไงดี โอ้ย หลบหลบ หลบได้นะ โอ้แต่ผมเหมือนตีไม่เข้าเลยวะ ถึกเกิน โอ้โห เรียบร้อย โดนเสริง ไปเอามันนาคอส ได้ปะนะไม่ได้ด้วย ศูนย์สองแล้วนะครับต้องเอาจริงหน่อยละ ตีป้อมได้แล้วเนี่ย ดูเชิงนะ มาดิ สกิดสกิดไปครับ ฟาร์มไปนะฟาร์มไปนะ เขามาอีกแล้ววะแพนด้ามาอีกแล้วนะ โอ้โหเรียบร้อยแต่ครบสูตร วิ่งนะครับเอ้ยสวนได้นะนาคอสผมกำลังมานะ รอดิอันติอย่างงี้ ได้ครับ แพนด้าน่าจะต้องถอยกันนะ กลับเลยนะครับ
I need backup.
ตีเรียนไปนะ เฮ้ยเขามังกรอยู่วะต้องแย่งหน่อยนะ อุ้ยได้เฉย มาดิได้หมดนะ ผมเก็บหมดนะมาดิ จะไปไหนเรียบร้อยดิ double kill กลับไปเคลียร์บนนะ เอ้ยได้บนด้วยนะ ตีไปเลยนะครับ มาดิจะใส่เหรอมาดิ จัดไปหนึ่งชุด สองชุดไหมมาดิ จัดไปสองชุด ถอยนะครับลึกแล้วนะ เฮ้ยแป๊บแดงเขาเกิดพอดีเลย ดักแพนด้าได้นะ เอามาแล้วมาดิ รอเขาใช้ skill ก่อนนะ จัดเลยครับ อืมโอ้โหไม่ได้ด้วย โอ้โหดอกไม่โดน เฮ้ยหิวเกิน โอ้ยเกือบตาย หิวเกินหิวเกิน กลับดีกว่า มีใครจะมาเช็คไหมเนี่ย ได้นะ อุ้ยโหดอกมันทะลุ เสียอันตีฟรีเลย เคลียร์เลนอีก wave แล้วกลับเลยนะครับ ถ้ากลับได้อะนะ อุ้ยย้อนยิงมาด้วย กับโดน ให้เขามังกรไปวะ เขาทิ้งไปนะ สวมรอยไปนะครับ สวย เคลียร์บนต่อนะ ทีมผมแบบ ใส่กันแล้วนะเนี่ย ตามไปนะครับ เอาสุดเลยแล้วกันมาดิ โอ้โหโคตรเบาเลย ตีไม่เข้าเลยอะ ไม่ย้อนได้นะ สวย ถอยเลยนะครับ จะตายแล้วนะ ถอยได้ไหมเนี่ย โอ้โห แข็ง ยื้อไว้ วิ่ง เรียบร้อย ตาย โซโล่แบบเดินแบบห้าวมากเลย คนน่าโดนเลยอะ จัดเลยแล้วกัน โอ้โห ดอก ตามได้นะครับ น่าจะได้นะ จะไปไหน โอ้ดอก โอ้โห ดอก ดอก ไม่โดนสักอย่าง โอ้ย หิวเกิน ได้ปะเนี่ย โอ้โห รอดอีก ถึกเกิน ถอยเลยนะครับ หรือจะต่อได้นะ ถึกเกินไปว่ะ
Good to spend some time with lower folks.
ทีมไฟนะครับ ไปได้นะ โอ้เขาเลิกแล้ววะ โอ้ม้าผมเอาสุดว่ะยอน ยอนก็หาย โอ้โห ม้าผมก็หายเหมือนกัน ดักนะครับ เผื่อมีใครผ่านมานะ เฮ้ย ทาชิ มาดิ ได้เนี่ย อย่าปล่อยให้พลาด อย่าไปไหน จะไปไหน มาดิ ป้อมต่อได้นะ ฟ้าเขาเกิดนะครับ ไปดักฟ้าได้นะ น่ะกำลังมา เหยื่อกำลังมา เราก็ใช้ skill แบบพุ่งอะไรพวกนี้ก่อนนะ โอ้โห เขาเปิด ulti โดนผม เขาเลยเห็นนะ มาดิ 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 โอ้โห โอ้โห flicker ติดงั้นผมเอาแล้วเนี่ย buff ฟ้าได้นะ เอ้ย กลางมีบวกกันนะครับ ม้าผม โอ้โห จัดยอนไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย ป้อมก่อนนะ เรียบร้อย หมดทางหนทางหนี อ่า แพนด้าเขาอยู่นู่นใส่เลยนะครับ ได้หมดนะ ช็อตเนี้ย มาดิ มาดิ ไปเคลียร์บนครับ เขาไม่มีป้อมแล้วนะ เฮ้ยแดงเขาเกิดนะครับ เผื่อมีคนผ่านมานะ ไม่มีว่ะ ไปเคลียร์กลางนะครับ
Lips are like, um, Whatever, I'll finish this later.
นาคอสไปแล้วยังไง โอ้จุกจุก เคลียร์เลนไปนะครับ ให้เขากลับมาเคลียร์บ้างนะ เฮ้ยทีมผมเอาแล้ววะ
Uh, relationships are
รอเข้าย้อนครับ หาจังหวะเอานะ โอ้ย้อนเขาถอยกลางไปวะ นาคอสยังไง แพนด้าด้านล่างนะครับไปเอาได้นะ เขาลึกแล้วนะครับ อ่ายังอยู่ด้วย น่าจะโดน น่าจะได้นะ อยากได้อยากโดนไอ้ตัวเนี้ย
But they haven't invented them yet.
อุ้ยปลาดอกโดน ฟิกตามเลยครับ อันตีตามเลย ตามสุดผมตามสุด ไปไหน เอ้ย แทงขี้ไป จะไปไหน ออกซ้าย เออ ออกขวา วิ่งครับวิ่ง โอหมาผมเข้าต่ออีก กลับไปช่วยได้นะ สวยย้อนตายนะ เฮ้ยตัวโล่ได้นะครับ ไหนชอบขวิดจังเลย เอาตัวโล่เขาตามไอ้นี่ผมมานะ ให้ให้ให้เขาล่อมาก่อนนะ สวยดีอย่างเงี้ย จัดเลยนะครับ สวย อ้อมได้นะ โอ้โห เขาฟิกเลยนะ เขียวจัด เอาแดงนะ เติมเลือดนะครับ บนก็จะแตกแล้วนะ โอ้โห วิบเกือบตาย โดนนิดเดียว เฮ้ย แพนด้าตีแล้วนะ อ่า ไม่กลับ ใส่เลย ถอยเลยนะครับ คลิปหมดนะ ดักสักตัวนะครับ เผื่อมีมานะ อุ้ย เขาเห็นแล้วนะ ต่อสักนิดนะครับ ถอยเลยนะ ย้อนเขาอยู่หลังเขานะครับ โอ้ยโอ้ยย้อน แดงก่อนครับ ไอ้ตัวโล่เขามาแล้วนะ โอ้ใส่สุดว่ะตัวโล่ กันสุดว่ะ โห ผมอันติแล้วด้วย ไม่น่าเลย
Ah, relationships are such a bother.
เฮ้ยแพนด้า ไม่ถึงนะ เฮ้ยทาจิได้เนี่ย ไหวหายเป็นหนึ่ง เฮ้ยเมด กลับยังอ่ะ ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันเนี่ยควีดอีกแล้ว ขายเป็นกันซีซีเลยแล้วกัน ย้อนครับเรามาเข้าย้อน เอาย้อนก่อนนะสวย
Lips like
โอ้เราซื้อเขี้ยวทันว่ะ ถอยเลยนะครับ โอ้เขากลับไปนะครับโอ้โห โอ้ยโอ้โหเยอะเกิน ยังไงดีตายตายผมเนี่ยตายแล้วเนี่ยโอ้โหจบเลย โอ้ยนาคอสนั่นล่างไปนะครับ ยังไงนาคอสจบได้เปล่า เอ้ยเขาโอ้ยเขากลับไปแล้วนะ ตีตีป้อมป้อมป้อม นาคอสตีตีตี สวย ชนะเฉย อันนี้ผมก็ยี่สิบดาวแล้วนะ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เอ็ม วี พี ด้วย สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ